เอาเรื่องสุดท้ายให้กำลังใจ อ่าลูก พอแล้วนะไป
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
Test
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเค ลีลา
อ่ะ คอลเลคชันใหม่ของ
โทษที
Uniqlo
Uniqlo
เป็นยังไงบ้าง
ครับผม
มองกระจ้า
อ่า
ก็ ลุควันนี้ครับผม Fall Winter Uniqlo ครับ
ครับผม
มากับธีม
อ่า
Revisiting Classic
Revisiting
จริงๆ คือการกลับเข้าไปในช่วงคลาสสิก แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ความคลาสสิกมันกลับมามีชีวิตขึ้นมา
อ่า
ด้วย Uniqlo ครับผม
ลุคที่เราใส่วันเนี้ยเอออย่างเสื้ออย่างกางเกงอะค่ะ
จริงๆอาจจะดูแบบ
เป็นไงบ้าง
complex อาจจะดูมีหลาย layer แต่จริงๆอ่ะ base มันง่ายมากๆ ผมใส่ตั้งแต่แค่อ่ะพูดง่ายๆนะเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบ แต่ผมแค่เสริม
อืม
layer เข้ามา
อ่า
ให้มันมีความ fall winter ให้มันมีความลูกเล่น
อ่า
เพราะว่า inspiration จากลุคเนี้ยผมได้ inspiration มาจากการไป ย่านเมืองกรุงเก่า ความคลาสสิกของประเทศไทย หลายคนอาจจะถามว่า fall winter มันใส่ในไทยได้จริงหรือเปล่า
อืม
ทำไมเสื้อผ้ามันดูหนาจังเลย มันดูใหญ่ มันดูแบบ หลายชั้น ประเทศไทยมันเมืองร้อน แต่นี่แหละครับ เวลาเราไปเที่ยวคาเฟ่อะ เราก็ต้องอยากแต่งตัวเราก็ต้องอยากสนุกใช่ไหมล่ะ
อ่า
ผมก็มีการ layer 3ชั้นก็จริงแต่ข้างใน Uniqlo U Airism
อ่า
ระบายอากาศระบายอากาศ
ระบายอากาศได้
มันระบายอากาศครับ กางเกงยีนดูเหมือนจะไม่สบายมาก เพราะว่ากางเกงยีนของ Uniqlo เขานุ่ม เขาใส่สบาย
อ่า
ไม่อึดอัด
เออ
เสื้อตัวข้างใน hoodie เป็นซิปครับผม แล้วก็ผ้าจริงๆไม่ได้หนามาก แต่ความพิเศษของเขาคือทรงที่ดีมากๆ แล้วก็แจ็คเก็ตตัวสุดท้ายมีความคลาสสิกฮัทเพิบเห็นไหม
อ๋อ มีลูกเล่นลูกเล่น
เห็นไหม ฮัทเพิบ
อ่าลูกเล่นลูกเล่น
มันมีความเป็น
อ่า
เปิดแล้วกรี๊ดเลยตกใจเลย
ลาย เป็นลายตาราง ก็คือมีความคลาสสิก ไม่ใช่แค่นั้น
เออ
ยังไง
มีกำมะหยี่
แขนคอ
เห็นไหมแค่นี้มันก็สามารถ up step แฟชั่นแล้วก็ up look เข้ามาได้แล้ว มีความเป็น fall winter แล้ว แล้วก็ไม่ร้อนด้วย สามารถไปเที่ยวในย่านเมืองกรุงเก่าสบายๆมากเลยครับผม
แต่ถ้าร้อนจริงๆคือสามารถถอดได้โดยที่ข้างในยังหล่ออยู่ถูกไหม
ใช่ ถูกครับผมนี่
อ่า
ใส่แค่นี้ก็ไหว
อ่า โอเคพรีเซนเตอร์ต่ออีก4 ปี
4 ปีได้เลย
อ่ะอันไหนเราลองถอดโชว์ใหม่ดิ
ถอดไปแล้วถอดไปแล้ว เดี๋ยวเสื้อมาถอดแล้ว ขออนุญาตใส่คืน
เรียกว่าในตู้ของไมกี้นี่ก็คือ Uniqlo นี่คือแบบ
ผมบอกเลยว่าผมเป็นแฟนคลับ Uniqlo มาก
อ่า
โอ้โห เสื้อผ้าบนราวหรือว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับผมอาจจะเห็นผมใส่อยู่แล้วแหละ คือ เสื้อ base อ่ะเขาจะเรียกกันเป็นเสื้อ base เนาะ เสื้อยืดกางเกงยีนหรือว่าเสื้ออะไรที่มันแบบเป็น casual wear หรือว่าเป็น everyday ของผมอ่ะ มันคือ Uniqlo เลยครับ Uniqlo ล้วนเลย ใช่
แต่ว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ตอบโจทย์เราเลยใช่ปะ
ตอบโจทย์มากครับผมก็ใส่สบายแล้วก็match ง่ายมาก แล้วก็มีหลายสีให้เลือกมีหลายเนื้อผ้าให้เลือกด้วยครับผม
อืม
แล้วก็ยิ่งคอลเลกชันนี้เขายิ่งนำเสนอเทคโนโลยีใหม่ๆ มันยิ่งเป็นความแบบความพิเศษของ Uniqlo อยู่ตรงนี้แหละครับ
ฝากหน่อยครับ
ก็ฝากด้วยนะครับผม
สายแฟร์ทั้งหลาย
ฝากสายแฟชั่นทุกคนด้วยครับผมจริงๆไม่ต้องสายแฟชั่นก็ได้เพราะว่า Uniqlo เขาทำมาตอบโจทย์ทุกคนอยู่แล้วทุกไลฟ์สไตล์อยู่แล้วก็
อ่า
ฝาก Uniqlo ด้วยครับผมกับคอลเลคชันใหม่ Fall Winter 2025 ครับ
นี่ละ
นี่ละนี่ละ อยากหล่ออยากหล่อต้องใส่เหมือนไมกี้
ใช่ครับผม
ถ้าใส่แบบหล่อแล้วใส่แล้วหล่อเหมือนไมกี้เลยไหม
ผมว่าทุกคนที่ใส่ Uniqlo ไม่ว่าจะเป็นชิ้นไหนหล่อสวยแน่นอนครับ
อ่า ลองก่อนเลย
อุ๊ยยากละเรื่องนี้
อ่าโอเค ขอ อนุญาตถามเรื่องของเรา
ครับผม
ล่าสุดเรื่องเซ็นเรื่องสัญญากับพี่ปิ๊ก
อืมครับ
ที่สิ้นสุดกันไปค่ะ
ครับผม
อันนี้คือยังไงคะเราเป็นการตัดสินใจของไมกี้
ก็จริงๆก็เหมือนตามที่ประกาศเลยครับผมเป็นการหมดสัญญากัน
อืม
อืม
ใช่ครับ
ตัดสินใจยากไหมกับการที่ไม่ไปต่ออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ ถ้าถามว่าไม่ได้เป็นการตัดสินใจที่ยากเพราะว่าเรามีการคุยกันมา ระยะหนึ่งแล้วด้วยแหละครับผมเรื่องการสิ้นสุดสัญญากันคือก่อนที่สัญญาจะสิ้นสุดอะเราก็ต้องมีการคุยกันก่อนอยู่แล้วแล้วก็เป็นอันตกลงกันทั้งสองฝ่าย
อืม อืม
ว่าจะเป็นตามนี้คือจริงๆก็ ที่ประกาศไปก็ ชัดเจนมาก
เหตุผลที่เราแบบไม่ต่อสัญญา
ๆอืม
หลักๆเลยคือเรื่องอะไรอะคะไมกี้
ก็ มันไม่ได้มีเหตุผลอะไรหลักหรอกครับผมก็แค่รู้สึกว่ามันเป็นอีก part หนึ่งในการทำงานของผมที่ผมอยากจะ ลองทำดู
อืม
เอาจริงๆก็ต้องขอขอบคุณพี่ปิ๊กมากๆเขาก็พาผมเข้ามาวงการแล้วก็เราอยู่ด้วยกันมา5ปีแล้วจริงๆมันเหมือนจะเป็นช่วงเวลาที่สั้นแต่ว่าด้วยช่วงที่เราเตรียมตัวกันแล้วก็ละครเรื่องแรกกว่าจะ
อืม
on ตั้งแต่ตอนถ่ายก็3ปีแล้ว
อืม
แล้วก็เราอยู่กันมาก็เป็นความทรงจำที่ดีต่อกันครับผม
ครับทางพี่
ก็ยังทำงานกับพี่ปิ๊กอยู่เหมือนกัน
ปิ๊กว่าไงครับการโบยบินครั้งนี้
ตอนที่เราตัดสินใจตอนที่เราไปบอกพี่ปีว่าเออแบบ
อืม ไม่ต่อสัญญานะ
ก็คือเขาไม่ต่อสัญญานะอะไรอย่างเงี้ยพี่ปีว่าไงบ้าง
ก็จริงๆเขาก็ support นะครับผมแล้วก็อย่างงานที่เป็นสัญญาต่อเนื่องมาจากของพี่ปิ๊กเราก็ยังทำงานด้วยกันตามปกติก็ไม่ใช่ว่าเรา
ขาดกันเลย
แบบใช่ไม่ใช่ว่าขาดกันครับผม
พี่ปิ๊กมียื้อบ้างไหม ว่าแบบอ่ะ
ถามว่ายื้อไหมก็
ให้อีกตัดสินใจใหม่ไหมหรือแบบ
คือเป็นการตกลงกันเป็นที่สิ้นสุดแล้วว่า5ปีนี้เราก็แบบเราพอใจแล้วแล้วก็ทางฝั่งพี่ปิ๊กเขาก็โอเคกับการตัดสินใจของผมแล้วก็ต้องขอบเอาจริงๆคืออยากขอบคุณพี่ปิ๊กมากๆครับ
อืม
การตัดสินใจครั้งนี้อะไรที่ยากที่สุดสำหรับเรา
อะไรที่ยากที่สุดเหรอครับ มัน จริงๆมันก็ไม่ได้ยาก นะครับทุกเรื่องมันมีเรื่องยากอยู่แล้ว อาจจะเป็นเรื่องอนาคตแล้วกันครับผมที่อาจจะยากเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยลอง
บางคนแบบ
ตอนนี้จุดมุ่งหมายของเราคือยังไง
หลังจากที่เป็นมาดูแลตัวเอง
ก็ อยากจะ รับงานที่หลากหลายขึ้น ครับผมล่าสุดผมก็ได้รับบทเป็นพิธีกรก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งใหญ่มากๆในชีวิตที่ผมไม่เคยลองทำแล้วผมก็อยากจะเรียนรู้มันแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสหลายๆโอกาสมากขึ้นในอนาคตด้วย
คือการออกมาดูแลตัวเองแบบหลายหลายคนก็จะรู้สึกแบบมันก็จะมีความกลัวอยู่ลึกๆตัวไมกี้มีเรื่องกังวลไหม
อืม
การรับงาน
ใช่ในการรับงานในการแบบอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ส่วนตัวผมไม่ได้กังวลนะครับ ก็ตามหลักการของการทำงานแล้วกันผมตอนนี้ผมก็บิวทีมใหม่ก็มีการเปิดบริษัทใหม่แล้วในชื่อ M Prime ก็รับงานผ่านบริษัทตัวเองด้วยแล้วก็ส่วนใน part อื่นๆในการทำงานเดี๋ยวก็ต้องคงต้องลองผิดลองถูกกันไปเรื่อยๆครับแต่ก็ไม่ได้เป็นที่กังวลมาก
เหตุผลที่เราอยากมาดูแลตัวเองค่ะว่า ยังไงคือ5 ปีบางคนอาจจะมากบางคนอาจจะน้อย
อืม
แต่แบบเราก็คือตัดสินใจเลย5 ปีเราออกมาดูแลตัวเอง
ผมว่ามันเป็นเหมือนยุค ไม่ใช่ยุคอะเป็นการเปลี่ยนผ่านในชีวิตแล้วกันครับเหมือนถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนเราเรียนจบมัธยมเวลาเราจะเข้ามหาลัยเราก็ต้องมีการตัดสินใจผมก็รู้สึกว่าโอเคเราทำงานมาแล้ว part การเข้ามาในวงการหรือว่า part การรับงานต่างๆ5ปีแรกของเราอะมันผ่านมาแล้วแล้วก็ผ่านมาได้ด้วยดีผมก็รู้สึกว่า part เนี้ยมันคงจะเป็นการ ตัดสินใจในครั้งใหม่ในการใช้ชีวิต
มันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันใช่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มี
กับพี่ปิ๊ก
ไม่มีครับ
ในแง่ของงานในแง่ของการร่วมงานการความคิดทัศนคติตรงอะไรแบบ
ก็มีการพูดคุยกันครับผมถึงทัศนคติในการทำงานหรือว่าการมอง direction อะไรต่างๆก็ ก็ไม่ได้มีปัญหาครับ
เรื่องงานเราโอเคเรา happy ไหมในเรื่องของตัวงานที่พี่ปิ๊กตอนที่อยู่พี่ปิ๊กแล้วแบบมีงานเขารับให้ปริมาณงานเราโอเคไหมหรือมากไปหรือน้อยไปยังไง
happy ครับ happy โอเคครับ คือทางฝั่งพี่ปิ๊กเขาก็เป็นผู้จัดการดาราที่ถือว่าเป็นมืออาชีพมากแล้วเขาอยู่มาทุกยุคแล้วจริงๆเอาจริงผมก็เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากเขาด้วยเช่นกัน
แสดงว่าไม่เกี่ยวกับว่างานเราน้อยเราเลยออกมาดูแลตัวเองดีกว่าหรือว่า
อ๋อไม่ครับ
เหตุผลเรื่องของตัว
ไม่ครับ
เนื้องาน
ในเรื่องของการทำงานมันไม่ได้เป็น ประเด็นสำคัญในการที่ผมหมดสัญญากันแล้วก็ไม่ได้ต่อสัญญากัน
อันนี้มีผลกับทางช่องสามไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีก็คือเราก็ยัง
เพราะว่าผมยังมีสัญญากับทางช่องสามอยู่ใช่
สามารถรับงานกับ สัญญากับช่องสามยังเหมือนเดิม
ยังเป็นเหมือนเดิมครับ
เพียงแต่สัญญากับพี่ปิ๊กก็คือสิ้นสุด
สิ่งที่เปลี่ยนไปแค่management ของการเป็นแบบการรับงานหรือว่าการติดต่องานเฉยๆ
แล้วตอนนี้พอออกมาดูแลตัวเองมันเป็นไงบ้างงานที่มีเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย
โอ้ ก็ใหม่นะครับแต่จริงๆคือผมก็ไม่ได้ทำเองทั้งหมดนะผมก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่รับงานเองทั้งหมดตอนนี้ผมก็มีทีมแล้วก็มีคุณแม่กับพี่ชายที่คอยช่วยดูอยู่ด้วยครับ
อืม
ก็ พยายามฟอร์มทีมกันอยู่
ตอนนี้
เหมือน
มี
เขาบอกไหม
เราเองก็
บทบาทเป็น
คะว่า
มีตัด
CEO ไหมคะเราเป็น
CEO ตัดสิน
เออ
CEO ของบริษัทเลย
ใจได้
ผมไม่ถึงขั้น
ไหมคะ
CEO ไมกี้
CEO หรอกพูดเยอะผมก็เขินนะ แต่ถ้าใช่ไหมก็คงใช่แหละครับใช่ CEO ก็ อยากจะลองดูเหมือนกันครับผมก็เป็นอีก part หนึ่งที่
แสดง
น่าเรียนรู้
เราได้ปรึกษาใครไหมลูกในแง่ของการก่อนตัดสินใจว่าแบบเอ้ยเพื่อหา
ปรึกษาครับ
ใช่เพื่อแบบดูหลายๆหลายๆอย่างหลายๆมิติอะไรเงี้ย
ปรึกษาด้วยแล้วก็จากการเรียนรู้ตลอด 5 ปีที่ทำงานมาในวงการนี้ด้วยครับ ทั้งคุณแม่ทั้งพี่ชายแล้วก็ญาติผมรวมถึงแม้กระทั่งทีมของพี่ปิ๊กเองก็มีการปรึกษากันมีการคุยกันตลอด
อืม
อย่างแฟนคลับค่ะก็ค่อนข้างใจหายกันในการตัดสินใจครั้งนี้อะไรเงี้ย
อืม
เราพอจะรู้ feedback ใช่ไหม
ก็ feedback ของแฟนคลับก็ยัง support ผมก็ต้องขอบคุณแฟนคลับมากๆครับ
อืม
ที่ยังอยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็ยังอยากจะเห็นผลงานผมในอนาคตครับ
ตอนนี้เห็นมันมีเรื่องของการปิดบ้าน
ครับผม
ปิดเพจแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ คือจริงๆอ่ะ
อันนี้มันเกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงปิด
อันนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นผมคงไม่รู้ในรายละเอียดแต่ว่าตอนนี้เขาปิดตัวผมก็รู้สึกใจหาย ใจหายจริงๆเพราะว่าบ้านแฟนคลับคือ ด้วยนโยบายของบริษัทพี่ปิ๊กอะครับเขาก็ไม่ได้ทำเป็น official หรือว่าเป็นบ้านหลักหรืออะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นบ้านที่อยู่มานานที่สุด ที่เขาปิดตัวลง ผมไม่แน่ใจเลยว่าเขามีแบบ เรื่องอะไรแต่ผมที่รู้แน่ๆคือเขาแบบ support แล้วก็ยังคง support อยู่ครับ
อืม
อันนี้เป็นของแฟนคลับเขาเปิด
ทำก่อตั้งเอง
ต่อตั้งกันขึ้นมาเองใช่ไหมคะเพจเนี้ย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเขาก็ตัดสินใจปิดลง
ใช่ครับแต่ว่าเรื่องของแฟนคลับ คือ ใน part ของผมผมเป็น นักแสดงอะผมจะไม่รู้ว่า
มีกระบวนการยังไงอะครับใช่ไหม
ใช่ว่าเป็นเขาเป็นยังไง
อืม
คือเพราะปกติแล้วเวลาแฟนคลับเขามีอะไรเขาก็จะติดต่อไปทางพี่ปิ๊กเป็นส่วนใหญ่
อืม
ผมจะรู้แบบหน้างานเป็นหลัก
อ่า
เราเสียใจไหมเสียดายไหมเพราะบ้านนั้นก็คือแบบเป็น
เสียใจ คือก็อย่างที่บอกผมใจหายแต่ก็เข้าใจครับผมถึงเหตุผล ว่าทำไมเขาถึงปิดครับ
อืม
เราได้
เหตุผลคืออะไรเหรอคะถ้างั้น
ก็คงแต่ละคนคงมีเหตุผล
อืม
ก็ครับ
แต่เราก็ขอบคุณความรักที่เขาให้เสมอ
อืม อืมให้มา
ใช่ขอบคุณมากๆแต่
มาเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็เหมือนจะมีบ้านใหม่
อ่ามีบ้านใหม่ตอนนี้พลังก็เหมือนว่ากลับมาเหมือนเดิม
อ๋อ มารวมตัวกันใหม่
ใช่ครับ ก็เป็นความรู้สึกที่ เหมือน roller coaster นะตั้งแต่หมดสัญญานะครับปิดสร้างใหม่รับงานเองรับงานละมันเป็นช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าท้าทายมากๆในทุกๆวันเลย
เออ เออ แปลว่ามองว่าตอนนี้คือกำลังผจญภัยอยู่
โอ้ยผจญภัยเลยเหรอ
เออผจญภัย
ก็ ผจญไม่ใช่ภัยแล้วกัน
อ่า เปลี่ยนคำใหม่เหรอ
จนความท้าทายความท้าทายใหม่
ผจญงานผจญงาน ผจญชีวิตผจญชีวิต
เออ เออ
ตอนนี้เราโอเคใช่ไหมในเรื่องของหลายๆอย่างใน
โอเคครับผมโอเคมากๆเลยครับ
เริ่มจัดการได้ดีขึ้นไหมตอนนี้เป็นไงบ้าง
รับมือจัดการยังไง
ดีครับผมก็มีเวลาได้แล้วก็มีรุ่นพี่หลายๆคนที่คอยให้คำปรึกษาอยู่เยอะมากๆจริงๆขอบคุณทางช่อง3ด้วยเหมือนกันที่เขาก็ให้คำปรึกษาที่ดีด้วยครับ
ตอนนี้ในของแฟนคลับอะค่ะในกลุ่มแฟนคลับก็ยัง support เราอย่างเหนียวแน่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เอาที่เราดู ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับแฟนคลับใช่ไหมในการที่จะแบบ
ใช่ครับ อ่า ผมก็หวังว่าจะไม่ครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ คือด้วยตัวผมเองอะผมจะไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องของการจัดการงานของทางแฟนคลับครับ
อืม
คือ แฟนคลับผม ก็ น่ารักครับก็รักเสมออยู่แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาจะอยากจะมาหรืออยากจะไปหรืออยากจะทำอะไรผมให้อิสระเขาแบบ
อ่า อืม
เคารพมาก
อยากบอกอะไรกับแฟนคลับทุกคนไหมคะเพราะตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วงที่แบบ
รักมาก ใช่คืออยากจะบอกแฟนคลับทุกคนว่า ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้มีผลงานทางทีวีหรือว่าทางละครหรือทางอะไรให้หลายๆคนได้ดูกันหรือว่าได้รับความสุขกันเหมือนที่เคยผ่านมาแต่ว่าขอขอบคุณเลยที่ยังอยู่ด้วยกันแล้วก็ยังคอย
อืม
support ในทุกๆงานทุกๆด้านทุกๆ aspect ในการไม่ใช่แค่ part งานแต่ว่าใน part ของการใช้ชีวิตด้วยใน part ส่วนตัวด้วยคือ ขอบคุณมากๆครับผมแล้วก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันไป อีกนานๆนะครับ
ครับเป็น
เพราะตอนนี้ก็มีให้ติดตามเรื่องรายการใช่ไหมไมกี้อะ
ใช่ครับก็บทบาทใหม่เป็น
รายการ ดูรายการไปก่อน
พิธีกรใช่
อ่า ช่องอะไรนะช่องอะไรนะ
ช่อง Workpoint ครับ
อ่าแต่ออกได้แต่ออกด้วยนะเออแต่ออกด้วยนะ
เมื่อไหร่นะ ออนแอร์เมื่อไหร่นะออนแอร์
เออ
อันนี้ช่วงเดือนตุลาครับ
เออ
ใช่ครับ
สว่างคาตา
ความหลากหลายของงานก็จะมีแบบนี้มากขึ้นเรื่อย
ก็หวังว่าอนาคตจะมีความหลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆก็ผมเป็นคนที่ชอบลองเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างอยู่แล้วครับผม
เมื่อกี้ต้องขออนุญาตนิดนึงพี่ปิ๊กก็มาร่วมงานนี้ด้วยมีโอกาสได้เจอกันไหมคะ
ใช่ครับ เจอกันครับเราอยู่ในห้องแต่งตัวด้วยกัน
ๆอืม
อ่า
ก็คือ อย่างที่บอกไปอย่างที่ประกาศไปอะครับผมคือผมอะหมดสัญญากับพี่ปิ๊กก็จริงคือการรับงานหลังจากนี้ของผมผมก็จะรับงานผ่านบริษัท
อืม
M Prime ของผม
อืม
แต่ว่าอย่างงานในวันนี้มันเป็นงานที่เกี่ยวเนื่องมาจากสัญญาเดิมผมก็ยังมีการทำงานกับพี่ปิ๊กเหมือนเดิมไม่มีอะไรที่แบบเหมือนเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่มีอคติไม่มีอะไรต่อกันเลยคือทุกอย่างเป็นปกติมากก็ไม่อยากจะให้ทุกคนกังวลในจุดนี้
อ่า อ่า
มี
อืม
เพราะเมื่อกี้พี่เออหลายมีหลายตัวไหม
อีกเยอะไหมคะที่ค้าง ที่ยังค้างอยู่
ที่ยังค้าง
อยู่กับ มาจากสัญญาเก่า
ก็ เรื่องรายละเอียดผมอาจจะยังไม่สามารถพูดได้ทั้งหมดแต่ว่าก็จะมีอย่างพวกตัวสัญญาที่เกี่ยวเนื่องมา ก็ยังจะสามารถทำงานร่วมกันกับพี่ปิ๊กได้อยู่
เพราะอย่างเมื่อกี้พี่ปิ๊กก็บอกว่ามาดูแลสองหนุ่มนั่นหมายความ
สองหนุ่ม
ใช่ครับ
ว่าไมกี้กับกองทัพพีค
ถูกครับ
เราก็ยืนยันว่าตรงนี้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพี่ปิ๊กกับเราไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแค่หมดสัญญากันตามปกติเลยครับ
อ่า
เป็นลูกหลานลูกหลาน
อ่า
ใช่ครับ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่หลายคนก็เป็นห่วงเหมือนกันตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดน่าน
อ่าให้กำลังใจคน
ใช่ ผมก็เป็นห่วง
อืม
น่านหน่อย
มากคือจริงๆอะติดตามข่าวนะไม่ใช่ตั้งแต่ที่เขาประกาศว่าพายุจะเข้า
อายุอืม
แล้วก็เพราะว่าบ้านผมก็ภาคเหนือด้วยผมก็เป็นกังวลกับที่บ้านด้วยเหมือนกันแล้วก็ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้
อืม อืม
ก็ส่งกำลังใจให้ทุกๆคนที่จังหวัดน่านด้วยนะครับผมที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวดีๆแล้วก็ขอภาวนาให้ฟ้าฝนเป็นใจ
อืม
หยุดตกแล้วก็ กลับคืนมาสู่สภาวะปกติได้ดีครับผม
ตอนนี้น้ำเหมือนมันก็กระจายไปทั่วหลายๆพื้นที่เลย
แล้วก็ สถานการณ์ ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่
อืม ใช่ครับก็ต้องเฝ้าระวังครับแล้วก็อยากจะฝากทุกคนอีกอย่างหนึ่งก็คือ อาจจะฝากศึกษาวิธีการรับมือภัยน้ำท่วมที่ถูกวิธีด้วยเพราะว่าทุกคนจะได้ปลอดภัยครับ
อืม อืม ที่ผ่านมาเคยมีประสบการณ์ที่อยู่ในสถานการณ์ที่น้ำท่วมไหมพี่กี้
ผมอะโชคดีว่าไม่เคยบ้านไม่เคยน้ำท่วมเพราะว่าจังหวัดลำปางอะโซนบ้านผมมันจะอยู่แบบ
อืม อยู่สูงใช่ไหมอืม
อยู่สูงนิดนึงใช่ครับผม
แต่ว่าสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของแต่ละคน
ใช่ครับคือเป็นห่วงมากๆคือถ้าเกิดว่านึกว่าตัวเองเป็นคนโดนแล้วก็ เราก็คงจะ
อืม
ทุก
อืมใช่
ก็แปลว่าตอนนี้คือทางที่บ้านก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรถูกไหมคะ
ทางบ้านผมไม่ได้รับผลกระทบอะไรครับ
ทางญาติญาติที่อยู่จังหวัดใกล้เคียง
ผม คือญาติๆผมไม่ได้มีที่จังหวัด
อื่นๆเลย
น่านใช่
ก็เลย
อืม
แต่ก็เป็นห่วงเพราะว่าคือภาคเหนืออยู่ด้วยกันแค่ไม่กี่จังหวัดเองอะครับแล้วก็ทุกคนเหมือนเป็นเพื่อนพี่น้องกัน
อืม
ก็จังหวัดน่านผมก็ไปเที่ยวบ่อย ก็รู้สึก เป็นห่วงแล้วก็อยากจะส่งกำลังใจไปให้ครับ
คิดว่าสิ่งไหนที่สำคัญที่สุดในภาวะที่แบบนี้
สติครับ
อืม
สติสำคัญที่สุดครับ อยากจะให้ทุกคน อย่างที่บอกครับผมอยู่รอดปลอดภัย
อืม
มีสติ
อืม
ให้กำลังใจคนไทยหน่อยค่ะ ไม่ว่าทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
การตอนอืม
เราคนไทยแบบ
ก็
support กัน
สำหรับทุกๆคนนะครับเราคนไทยเรา support กัน
อืม
มีอะไรเราช่วยเหลือกันนะครับผม
เอาใจช่วยน้องเป็นกำลังใจให้
คนไทยเรารักกันครับ
ค่ะแค่นี้เลย
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บ
มองตรงหน่อยลูก
แม่เลิศอะวันนี้
เมื่อกี้มองกลางแล้วเดี๋ยวเบี่ยงมาตรงนี้นะเอามองกลางก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้เรา
ภาพนิ่งลูกภาพนิ่งภาพนิ่ง
หนูโดนแซวแล้วลูก
นิ่งนิ่งหล่อๆมองกล้องพี่เขา
เนี่ยแล้วก็จะนิ่งไม่ได้แล้วเลยอะ
เห็นนะพี่ออนพี่ออน
ซ้ายครับซ้ายแบบซ้ายเลย
ฮะ อะไร
ไมกี้ไมกี้
อ๋อพี่ออนอ๋อออน
ไหนสวยไหมแท็กมา
ไมกี้ซ้ายอันหนึ่ง
เห็นเลยใช้หน้าที่โดยใช่เหตุ พี่ใส่
เมื่อกี้พี่ถามข่อยก็
อืม
ภาพนิ่งหรือวิดีโอครับโอเคครับ
อ่ะฝั่งนี้ภาพนิ่งค่ะ
ฝั่งนั้นก่อนมา
โอเค
เออ
อ่ะกล้องนี้นะโอเค1 2 3อีกหนึ่งรูปจ้าโอเคครับเวิร์กพอยต์อ่ะ
เออ เออเลิศเลิศเลิศ
on เยอะๆนะเวิร์กพอยต์อ่ะ
ตอนนี้ครับ
10 นาทีเลย
เออ on เยอะๆนะ
นี่ครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับแน่นอนนะภาพนิ่งนะภาพนิ่งหนึ่งสองสามครับหนึ่ง
ขอ
ไม่
สอง
เราได้ไหม
ภาพนิ่งก็โบกมือได้ไม่ใช่เหรอ
แล้วก็กล้องนี้นะคะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับ
กล้องนี้นะลูกหนึ่งเมื่อกี้ครับ1 2 3อีกช็อตหนึ่งนะครับหนึ่งเมื่อกี้ครับ1 2 3น้องเลยทำตัวไม่ถูก
สองสาม
โอเคเรียบร้อย
<laughs> ขอบคุณครับ
กดแนวนอนแล้ว
ขอบคุณมากครับ